สิบเอ็ด อย่างที่หยุดได้ แล้วชีวิตคุณจะโตไม่หยุด โตไม่หยุด โตไม่หยุด นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง เรนโซ คอสตาเรล่า นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และเป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่บริษัทสตาร์ทอัพหลายแห่ง เคยกล่าวเอาไว้ว่าความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ความคิดนะฮะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จ คนคนหนึ่งเนี่ยต้องมุ่งมั่นที่จะวางแผนนะฮะ วางแผนชีวิตให้ได้ตามเป้าหมายนะฮะ หรือว่าความปรารถนาอันแรงกล้า แต่ก่อนที่คนคนหนึ่งจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนั้น ก็จำเป็นจะต้องตัดบางสิ่งออกจากชีวิตให้ได้ก่อน เพื่อที่คนคนนั้นจะได้เตรียมพร้อมนะฮะ เมื่อโอกาสมาถึงครับ สิ่งสำคัญที่ควรจะตัดทิ้งนะฮะ เพื่อความสำเร็จเนี่ยก็คือนิสัย สิบเอ็ด ประการครับ ที่คอยฉุดรั้งตัวคุณเอาไว้นะ ให้ย่ำอยู่กับที่ไม่ให้ก้าวต่อไปนะฮะ การจัดการกับนิสัยเหล่านี้นะไม่เพียงแต่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในธุรกิจเท่านั้นนะครับ แต่จะยังช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นในระยะยาวอีกด้วย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ข้อหนึ่งนะฮะ เรื่องแรกที่จะต้องตัดก็คือหยุดความคิดได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะ แล้วควรแทนด้วยการสร้างเป้าหมายถัดไปนะฮะ เรื่อยๆจนสำเร็จนะฮะ เพราะบางอย่างเนี่ยคุณต้องทำตอนนี้เท่านั้นนะฮะ มันจะรอไม่ได้ มันจะรอว่าแค่นี้พอแล้วหรืออะไรไม่ได้ มันต้องแบบมีความมุ่งมั่นต่อไปต่อไปนะฮะ จนถึงกว่าจุดที่เรามุ่งมั่นเอาไว้ หลายคนเนี่ยตั้งเป้าหมายในการทำธุรกิจนะครับ เอาไว้ในขั้นแรก แต่เมื่อขั้นแรกผ่านไปแล้วประสบความสำเร็จแล้วนะ พวกเขาเหล่านั้นก็หยุดซะเฉยๆนะฮะ ล้มเลิกทางเดินนะ เพราะว่าแค่นี้ก็พอแล้วดีแล้วนะฮะ ก็คือล้มเลิกนะฮะ ที่จะเดินต่อไปนั่นเอง เพราะมองว่าได้เท่านี้ก็ดีแล้ว แต่นั่นทำให้ทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันสูญเปล่าครับ แทนที่จะเป็นแบบนั้นนะฮะ เมื่อสามารถบรรลุเป้าหมายขั้นแรกได้แล้วนะฮะ ก็ให้มุ่งสู่เป้าหมายถัดไปทันทีนะครับ แล้วก็ทำซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทุกความสำเร็จของแต่ละขั้นเนี่ยมันรวมกันฮะ แล้วมันจะส่งผลต่อผลลัพธ์ในอนาคตของธุรกิจหรือว่าของชีวิตของเราอย่างแน่นอน เพราะเมื่อไหร่ที่คุณไร้เป้าหมายนะ คุณจะเป็นเหมือนเข็มทิศที่ไร้ทิศทางทันที มาดูสิ่งที่สองที่จะต้องตัดออกนะฮะ ก็คือเลิกทำทุกอย่างพร้อมกันนะฮะ แต่ให้ Focus ไปแค่สิ่งที่กำลังทำอย่างเดียวนะฮะ มันมีผลการศึกษานะพบว่า เก้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์เนี่ยของคนเราเนี่ยไม่สามารถทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้สำเร็จนะฮะซึ่งนักวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยระดับท็อปของโลกเลยเนี่ยเขาได้ให้ความเห็นว่าคนที่ทำหลายอย่างพร้อมกันนะมักจะมีปัญหาด้านการกรองข้อมูลครับแล้วก็เรื่องการจัดระเบียบความคิดนะฮะดังนั้นแทนที่จะทำทุกอย่างพร้อมกันนะฮะก็ให้ลอง Focus ไปที่สิ่งเดียวนะฮะเพื่อเพิ่มสมาธิกับสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยให้มากขึ้นครับและประสิทธิภาพก็จะเพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะฮะมาดูสิ่งที่สามที่เราจะต้องตัดไปนะฮะก็คือการเล่นโซเชียลแบบไม่แบ่งเวลาส่วนตัวกับงานให้ชัดเจนนะคือเล่นมันไปเรื่อยเลยนะฮะ <laughs> นึกเราไม่ออกหยิบมือถือขึ้นมานะฮะเพราะมันจะดูดเวลาไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะฮะสิ่งสำคัญที่สุดในการทำธุรกิจหรือว่าการสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตเนี่ยก็คือเวลาครับอันนี้เราทุกคนรู้กันดีนะแต่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเอาเวลาอันมีค่าเหล่านั้นหมดไปกับการเล่น Facebook นะ Instagram หรือว่า TikTok จนบางทีรู้ตัวอีกทีเนี่ยเวลาส่วนใหญ่ของแต่ละวันเนี่ยนะฮะเอานาฬิกาขึ้นมาดูเนี่ยนะฮะเวลาแทบจะหมดไปกับการเล่นพวกนี้นะฮะคือโซเชียลมีเดียเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันถูกดีไซน์มาเพื่อดึงความสนใจจากตัวคุณนะฮะให้ไปอยู่ในโซเชียลมีเดียอย่างไรก็ตามนะฮะก็อย่าไปมองว่ามือถือเนี่ยหรือว่าโซเชียลมีเดียมันเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์นะฮะคือมันจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์หรือไร้ประโยชน์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ประโยชน์มันอย่างไรนั่นเองนะฮะคือแทนที่คุณจะให้ความสนใจกับความบันเทิงเริงรมย์ในโซเชียลมีเดียมากเกินไปเนี่ยก็ลองเปลี่ยนเป็นการมองหาความรู้เพิ่มเติมนะฮะอย่างเช่นการอ่านการฟังนะ Podcast บทความธุรกิจบทความการพัฒนาตนเองนะฮะแล้วก็มีบ้างเพื่อความบันเทิงเล็กๆน้อยๆผสมผสมกันไปนะฮะอย่างสมดุลนะครับมาดูข้อสี่นะฮะอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะฮะคนอื่นจะเป็นยังไงเนี่ยให้มองว่าเป็นเรื่องของเขานะฮะเมื่อหันไปมองรอบข้างเนี่ยคุณก็จะเจอกับคนที่ฉลาดกว่าร่ำรวยกว่าประสบความสำเร็จมากกว่าซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะแต่การที่คุณมุ่งความสนใจไปที่ปัจจัยเหล่านั้นนะก็จะทำให้คุณค่าในตัวเองเนี่ยถูกลดทอนลงนะฮะดังนั้นให้มุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่การทำเพื่อเป้าหมายของตัวเองนะฮะส่วนรอบข้างคนรอบข้างเนี่ยจะเป็นแบบไหนเนี่ยเราก็ให้ความสนใจที่มันน้อยลงบ้างนะฮะคือมา Focus ที่ตัวเรารักตัวเราให้มากขึ้นนะครับสิ่งที่ห้าที่ต้องตัดออกก็คือเลิกเสียเวลาคบกับคนไร้ประโยชน์นะฮะคือบางทีพูดอย่างนี้มันก็ดูเหมือนรุนแรงเกินไปนะฮะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องหาจุดที่เหมาะสมนะในการที่เราจะ ให้ความสำคัญกับกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะฮะท่านคงเคยได้ยินคำพูดที่พูดว่าอยากเป็นคนแบบไหนเนี่ยก็ให้คบกับคนแบบนั้นนะฮะหากคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะแต่สภาพแวดล้อมกับรายล้อมไปด้วยคนที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำให้ความฝันของคุณเนี่ยกลายเป็นจริงนะครับเพราะคุณอาจถูกหัวเราะเยาะเมื่อพูดถึงมันกับพวกเขานะจนกระทั่งคุณล้มเลิกความฝันนั้นไปแต่ถ้าหากคุณรายล้อมไปด้วยสังคมที่ดีนะพวกเขาก็จะคอยแนะนำและชี้ทางให้คุณก้าวไปสู่ความฝันนั้นได้อย่างสำเร็จเหมือนกับที่พวกเขาเป็นครับสิ่งที่จะต้องตัดออกไปอันที่หกหรือว่าข้อที่หกก็คืออย่าสร้างข้อแก้ตัวครับเพราะว่าคุณจะไม่มีวันพร้อมนะฮะจนกว่าคุณจะลงมือทำครับหากคุณอยากได้อะไรเนี่ยก็ต้องลงมือทำจนกว่าจะได้นะฮะเพราะความสำเร็จจะไม่มีวันเข้ามาเลยนะฮะถ้าหากคุณมัวแต่คิดแต่ไม่ลงมือทำนะฮะอย่ามัวแต่สร้างเหตุผลมากมายร้อยแปดพันประการนะฮะเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยผัดวันไปเรื่อยๆนะฮะประสบการณ์น้อยเนี่ยไม่ใช่ข้ออ้างความไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่ใช่ข้ออ้างนะฮะเงินทุนไม่พร้อมก็ไม่ใช่ข้ออ้างเพราะถ้าเกิดเราลงมือทำเนี่ยมันก็จะมีทางออกของปัญหาเหล่านี้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณลงมือทำหรือยังเท่านั้นเองมาดูสิ่งที่จะต้องตัดออกไปข้อที่เจ็ดนะฮะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรือว่า nothing perfect นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องเสริมเติมมันต้องปรับปรุงมันต้องตกแต่งอยู่ตลอดเวลามันไม่มีอะไรที่ perfect นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าผัดวันประกันพรุ่งด้วยการหมกมุ่นกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ไม่สำคัญในระยะยาวนะฮะเพราะคุณต้องยอมรับให้ได้ว่าทุกสิ่งบนโลกเนี่ยไม่มีความสมบูรณ์แบบนะฮะธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะฮะก็ต้องเสริมก็ต้องหยุดพัฒนาดังนั้นอย่าใช้เวลาไปกับการพิถีพิถันที่มากเกินไปนะเพราะสุดท้ายแล้วถึงคุณจะเตรียมตัวมาดีเท่าไหนนะฮะหน้างานก็ไม่เหมือนกับที่คิดอยู่ดีนะมันต้องมีการแก้ไขปัญหามันต้องมีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาครับมาดูข้อแปดครับนะที่จะต้องตัดทิ้งออกไปก็คือเลิกบ่นกับชีวิตครับนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมามองโลกในแง่บวกแทนนะฮะคือถ้าคุณคิดบวกเนี่ยแล้วก็พูดเชิงบวกเนี่ยนะฮะสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนะเพราะว่าการพูดบวกบ่อยๆตอกย้ำสิ่งดีๆบ่อยๆเนี่ยมันเป็นการบอกสมองฮะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญนะสมองก็จะทำให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้นะครับสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณนะเพราะการมองโลกในแง่ดีและการมองโลกในแง่ร้ายเนี่ยมีความสัมพันธ์โดยตรงนะกับสุขภาพโดยรวมของชีวิตแล้วก็ธุรกิจของเรานะแล้วคุณจะพบว่าเพียงแค่ความคิดและมุมมองในการมองโลกก็มีผลต่อผลลัพธ์ทั้งหมดของคุณครับเอาละครับมาดูข้อเก้าสิ่งที่จะต้องตัดออกไปข้อที่เก้านะฮะอย่าคิดว่าโลกนี้มีคุณคนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องทำทุกอย่าง ด้วยตัวคนเดียวนะฮะแน่นอนว่าคุณเป็นผู้รับผิดชอบแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องรับมือกับทุกความท้าทายและบริหารจัดการพนักงานของคุณบุคลากรของคุณนะแบบละเอียดยิบหรือว่าล้วงลูกนะฮะเพราะฉะนั้นเรียนรู้ที่จะมอบหมายคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะฮะเมื่อไม่ต้องเอาทุกอย่างมาใส่ตัวเองนะฮะเพราะว่าธุรกิจเนี่ยจะสามารถรันได้ด้วยการทำงานร่วมกันของทีมไม่ใช่แค่คุณคนเดียวและธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยจะสามารถดำเนินไปได้นะฮะแม้คุณไม่ได้ควบคุมมันอยู่ก็ตามเพราะว่ามันมีความเป็นระบบมันมีคนรับผิดชอบที่เป็นกิจจลักษณะนะครับมาดูสิ่งที่จะต้องตัดออกไปนะฮะสิ่งที่สิบนะฮะก็คือถ้าเป็นไปได้หยุดเข้าไปประชุมในวงที่ไม่เกี่ยวข้องนะคือสาระของมันก็คืออะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเราพยายามที่จะไปยุ่งบางครั้งมันจะทำให้เสียเวลาการลงมือทำซึ่งเป็นเวลาที่มีค่าของเรานะฮะมาร์คคิวบันนะฮะเคยกล่าวไว้ว่าอย่าเข้าประชุมเว้นแต่จะมีใครเขียนเช็คให้คุณนะครับนี่คือเป็นคำพูดของมาร์คคิวบันซึ่งเป็นมหาเศรษฐีชาวสหรัฐอเมริกานะฮะเพราะว่าการประชุมอะไรพวกนั้นมันเป็นกิจกรรมที่ต้องใช้เวลานานครับมันทำให้การทำงานของเราเนี่ยถูกลดประสิทธิภาพเพราะว่าเราต้องเสียเวลาไปกับการประชุมที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเอาละครับมาดูสิ่งสุดท้ายที่จะต้องตัดออกไปนั่นคือสิ่งที่สิบเอ็ดนะฮะก็คือ to do list นะฮะคือคนทุกคนเนี่ยใครๆก็รู้จัก to do list ก็คือสิ่งที่จะทำแล้วเอามาจดนะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราเขียน to do list แล้วเราไม่เขียนเวลาที่จะทำเนี่ยที่เฉพาะเจาะจงเนี่ยโอกาสที่จะทำเสร็จเนี่ยมันจะลดน้อยถอยลงไปเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเขียน to do list ต้องเขียนเวลาเส้นตายที่สิ่งนี้จะต้องทำให้เสร็จนะฮะการรวมงานของคุณเข้ากับตารางเวลานะฮะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของคุณได้อย่างมากนะฮะใช้เวลาที่จำเป็นในการวางแผนปฏิทินของคุณนะฮะแล้วใช้ชีวิตตามปฏิทินนั้นนะฮะไม่ต้องเสียเวลาเขียนว่าแต่ละวันจะทำอะไรบ้างแต่กำหนดเส้นตายนะของงานแล้วเรียงงานนะฮะตามลำดับความสำคัญนะครับเรนโซ คอสตาเรล่านะฮะที่เขาบอกถึงเรื่องราว สิบเอ็ด สิ่งที่จะต้องตัดออกไปเนี่ยนะเขายังแนะนำอีกว่าในตอนท้ายของแต่ละวันหรือว่าในตอนเย็นๆของแต่ละวันเนี่ยนะฮะให้นั่งไตร่ตรองสิ่งที่เราทำสิ่งที่คุณทำเนี่ยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงและเราจะทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรในวันพรุ่งนี้หรือในวันต่อๆไปนะและที่สำคัญที่สุดคือการจินตนาการถึงภาพความสำเร็จครับรวมถึงความสำเร็จที่จะมาถึง นะทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องชีวิตนะฮะแล้วภาพนั้นก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับเอาละครับที่เล่าไปทั้งหมดก็คือ สิบเอ็ด สิ่งที่เราควรตัดออกจากชีวิตของเรานะฮะหรือว่าพฤติกรรม สิบเอ็ด พฤติกรรม นิสัย สิบเอ็ด นิสัยที่มันมีผลต่อความสำเร็จในธุรกิจและการใช้ชีวิตของเราที่เราควรจะบริหารจัดการหรือว่าตัดมันทิ้งออกไปนะครับเอาละครับ Podcast นี้น่าจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยกับทุกท่านนะก่อนจบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามกดกระดิ่งนะฮะให้กับช่อง Strategic Man ด้วยครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องตามที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ใน Podcast ต่อไปครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง